กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ของพ่อไสวทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ครับมื้อนี้ วันที่สามสิบช่วงเช้านะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็เดินทางมาหาปู่ปักกดครับ เอฟ ซี ครับ อ่าปู่ปักกด หลังจากอ่างวดที่แล้วแล้วก็ของปู่เพิ่นกะพลาดไป เอฟ ซี ครับ มาตามต่องวดนี้ครับว่าปู่เพิ่นสิมีแนวทางให้ตัวใดกับ อ่าทางช่องหรือว่าทีมงาน หรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับนะกำลังรอปู่ปักกดอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ปู่ปักกด เพิ่นก็อยู่พอดีครับพอดีกำลังว่าสิขี่จักรยานออกไปพุ่นละ เพิ่นว่าสิขี่จักรยานออกไปข้างนอกนะครับเนาะพอดีไปเห็นเพิ่นอยู่กลางป่าอย่างป่าอันป่าพอดีครับ เพิ่นก็เลยได้เข้ามานะครับ เอฟ ซี ครับอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับเนาะเมื่อคืนฝนตกแห้ง อยู่ทางปูเพิ่นก็เย็นดีครับอากาศบ่ร้อนครับ เอฟ ซี ครับ ยามมื้อเช้าอากาศยังเย็นอยู่นะครับเนาะ เอาเฮาสิได้ไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับว่าเพิ่นนิมิตไหนแน่เพิ่นได้ตัวใดแน่นะครับเนาะหลังจาก อ่า มาหาเพิ่นโค้งสุดท้ายทีเดียวครับ เอฟ ซี ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ เอฟ ซี ครับ กรารนมัสการปู่ กรารนมัสการครับ
เออเจริญพร
ครับผมอันปู่ เมื่อ เมื่อคืนนี่ปู่ฝันบ่
ฮะ
เมื่อคืนนี่ปู่ฝันบ่ ปู่ฝันบ่เมื่อคืนนี่
โอ้ฝันมาประจำฝันดีอยู่จักจะเป็นไง
อืม
ฝันว่าเขาต้นกล้า
ครับ
ป่าสามต้นต้นละสามใบ ถวายขอไปเป็นสีทองเบิดเขามาถวายเขาพอมา
อืม อืม
ต้นกล้าต้นเข่าน่ะ
ต้นเขา
เออว่ะ
อืมอืม
ได้ แทกเมืองได้สามสามเก้าได้ตีบ่ได้ตีไปได้ก็ได้
ครับ
ต้นกล้าสามต้นเขาพอจะทุกอย่างมา
โอ้
งามงามที่ต้นใบเขียวสูบดี
ครับอืม
แต่ว่า ต้นละสามใบ
อืมมิด
แล้วบาดนี้ใบจะออกสีทองเบิดออกสีเออขอบไปขอบใบออกสีทองเบิด
ครับ
ยอดสีกินคือกัน
อืม
งามเขียวสูบดี
โอ้
ทีละ
ครับ
แต่ว่าแค่เดียวเป็นสามสามเก้า
<laughs>
ให้เป็นกระหายว่าซั่น
เออ เออ
คิดอยู่
ต้นต้นกล้าต้นเขา
แล้วก็แทกเบิ่งได้
ครับอืม
มันมันมันพลาดมาหลายเทื่อแล้วเพราะว่าคนไปเอา กลุ่มจะได้กระวัง จะได้กลุ่มจะได้กระวังเรื่องมันมาหลายเนาะ
ครับผม
คนอ่ะ
อืม อืม
กลุ่มเรื่องก็คิดไปกลุ่มเรื่องคิดไปมันก็เลยแปรปรวน
อืม อืม
พวกข้าเจ้ามาบอกว่าจะบอกขอมาบอกได้
อืม
ตัวบ่เป็นก็จะบอกว่าตัวบ่เป็นหรือว่าบ่ได้
เออ
ให้แทกเบิ่ง
อืม
เออ เออบ่แก้แล้วเด้อ สามสามเก้ากับ หกหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองแปดเลขล่าง
สาม สาม
เออสองแปดเลขล่าง
สามเก้า
สองแปดเลขล่าง
สองแปดล่าง อืม สามสามเก้า สิบ
มันบ่เป็นหลายงวดแล้วเด้
ครับ
มันพังมาแต่ศูนย์สามหมดอ่ะ
ครับผม
ฟันว่าสามศูนย์ สามศูนย์สามอ่ะ
ครับ
ว่าถ้าแต่ละว่าหาบางคนก็บอกโยระวังระวังเด้อ อ่าสามศูนย์ศูนย์เด้อว่าจะดอก
ครับผม
ออกมาแล้วศูนย์สามโอ้บ่ได้บอกคนหลาย
อืม ครับผม
นี่แหละมันดับเขา
อืม
ว่าเด้อกะ วดหาพวก หา หาเกตกับ เกตเก่าบอกอยู่
ครับ
เลยว่าพวกบ้านเล่าถือหลาย
อืม
บ้านนี้วันรถบ้านนี้ละ บ้านนี้ ปู่บอกคนบ่ถือหลายบ้านนี้จิตปู่เนี่ย
ครับ
ไปกับเวทปอนเตียงเนี่ยพูดไปบ้านเล่า
โอ
ไป้อ่าผู้ประทาเห็น
ครับ
ไปบอกเขาสุดเจ็ด
อืม
คือจากเจ็ดเหี่ยวบ่ละ
อืม
ชุดเจ็ดที่เหี่ยวบ่ละ โอ้คนถือหลายไปฟางนึง
ครับ ครับ
คนถือหลายว่าซั่น
ครับ
ปู่หอบ้านดีว่าซั่นโอ้ยเบิ่งเอาเราว่าจะไปถามว่าจะดอกบอกเอาดอก
ครับผม อืม
ข้าพเจ้าก็ดีผู้แห้งแหละความจริงก็จะดอก บอกกันก็เจ้าถือหลาย
<chuckles> ครับผม
ข้าเจ้าก็บอกหัวเท้าดีล่ะ
ครับ
จะว่าเขาก็เลย อ่า ความจริงไปเลยลดไป
ครับ
ลดไปลดไปจากกันบ้านแต่คนซื่อสัตย์ส่วนพ่อบ้าก็ตาม
ครับ
จะอยากเขาได้ซื่อสัตย์ต่อกัน
ครับ
มาเลย
ครับผม ครับ
บ่ต้องบอกไปบ่ต้องชวนไป
ครับ ครับ
ด้วย ชวนให้ดัง
อืม
บ่คิดแล้ว
อืม
ตั้งแต่ผู้บอกกันได้เขาก็จะบ่หัวจ้าเนาะ
ครับผม แม่นปู่
เจ้าแถวบ่ได้บ่หัวจ้าก็ได้
อืม
บอกกับเจ้าลูกหลานที่บ้านเนี่ย
อืม
พ่อบอกถึงสิบเอ็ดงวดพุ่น
อืม
ซ้อนกันซ้อนกัน
อืม
เขาฮัดซับโตทั้งแก้วขัดทั้งหลังทั้งบนเขาก็บอกว่าถ้าเฮาบัดบ่บอก
ครับ ครับ
มันก็เลยหลุดมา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 ความจริงหลุด
ครับ อืม
ลำบาก
อืม
จะว่าคอยพูดโอ้ยคนซอกรับตารับตาไปละโอ้ยกูเศร้าแล้วล่ะสูกูเศร้าบอกคนแล้ววะ
เออ
เอาบ่ว่าบ่เศร้าบอก
เออ
เอาบ่บ่เศร้าเอา
เออ <chuckles>
เพราะว่าข้าเจ้าบ่ดีได้พวกเทพเจ้าเลยว่าข้าเจ้าบ่ดี
ครับ ครับผม ครับ
คืนก็แซวทุกคืนแล้ว
อืม
มาแล้วก็แปดครับโอ้
เออแม่น
บ่สิบห้าเนาะ
สิบ สิบสิบ สิบสี่
สิบสี่บ่บ่แล้ว
ครับผม
บ่ดีสิบสี่
ครับ มื้อนี้สิบสี่
บ่สิบสาม
มื้อนี้สิบ
เดือนดับเด้อเนี่ย
ดับสิบสี่
เออ
เออ
บ่ปืนดีเนาะ
ครับผม
ปืนเลขออกพอดี
ครับผม แม่น
เออเลขออกพอดีแล้ว
บ่แม่นมื้อเลขออกเด้ปู่ วันที่สองเลขออก
ฮะ
วันที่สองเลขออก
ออกวันที่สองจี
ครับผม
โอ้
อืม
ดีแล้วออกวันที่สอง
เออ แล้ว
เพราะวันที่หนึ่งวันที่อย่างบุญเนี่ย
ครับ มื้อนี้เป็นมื้อดับพอดีบ่
เออ
สิบสี่ค่ำ
สิบสามสี่ขับเอิญ
แม่นบ่
เออ ดับเดือนดับเดือนหา
แม่นบ่ล่ะปู่ผม
เดือนแฮมตัวเดือนเบิดตัว
ผมก็งงคือกันเด้
เดือนเบิด
เออ ผมก็ลืมคือกัน ปู่บ่มีปฏิทินติ
โอ้อยากได้คนซื่อสัตย์ เพราะว่าพวกเขาเจ้าบ่บอกเขาเจ้าก็ นั่นเด้
ครับ แม่นบ่ปู่
วันเสาร์ที่สามสิบสิบห้าคำ เอาบ่ได้สิบห้าคำด้วยบ่ได้
นั่นแล้วครับมื้อนี้
สิบสี่คำเดือนดับเนาะ
เออดับพอดีครับอืม มื้อนี้วันเสาร์เนาะ
เรื่องคำวันอย่างมื้อวันที่สองที่ออกเลย
อืม เสาร์ที่สามสิบสิบห้าบ่ปู่
ฮะ
สิบห้าบ่มื้อนี้
สิบห้าติ
แม่นบ่สิบห้าค่ำบ่
เอาเดือนดับ
ได้ละ
เดือนดับคือสิบห้า
อืม สามสิบ สิบสี่คำตัวปู
เออเดือนเบิดเดือนเบิดปะนี่
ครับเบิดมื้อนี้ครับ
โอ้ เออเดือนเบิดปะนี่ละเพราะว่าเดือนดับตัว
ครับ ครับแม่นอยู่ปู
วันเออเดือนห้า
ครับอืม
เดือนห้าเบิดเบิดสิบสี่
อืม ครับ
เบอร์เฮ้ยเลยกอกเด้
ครับมือฮื้อเลขออกครับ
ลองแทงลองเบอร์
อืม
ก็บ่ต้องบอกไผละ ก็เล็กๆน้อยๆไปคันสิได้นำกันเอาความซื่อสัตย์ให้กันเล็กๆน้อยๆพอได้ทุนแน่
บอกอยู่ปู
ฮะ
บอกอยู่มันออกทั่วโลกพุ่นครับ
ฮะ
ครับออกไปทั่วโลกแล้ว อืม บอก
มาตรการเลขช่วยมาแต่แต่โดดเดี๋ยวนี้เนี่ย
ครับ อืม
แต่ว่าหังพิจารณาอยู่
ครับ
คัน ตัวใดมาดูหลาย ตัวนี้มาแค่เดียวเนี่ย
อืม
อ่า อ่าตัวอะไรล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มาแค่เดียวเนี่ย
ครับตัวนี้มาโอ้มาทีเดียวบ่ปู
มาเดียว อ่าหกศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หืม
หกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแปดเลขล่าง
เอา
หกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เขียนอีกบ่ปู
ฮะ
เขียนอีกบ่
เออ
หกศูนย์หนึ่ง
เพราะว่า มันมาดี หนึ่งศูนย์หนึ่งเอก
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เออมาดี แต่ระวังแต่ว่าเลขท้ายอยู่ตัวนี้
ครับโอ
ระวัง
้ครับผม
ระวังที่สุดเลย
อืม
โอ้แต่เขามันบ่เป็นจังซี่ไหม เพราะว่าคน ที่ตาผัวกับแม่ที่ตายังกว่า
อ่า
พ่อกันที่แค่บ่
บอครับ
พ่อพ่อกันที่แค่เดียว
ครับผม
อ่า ข้าเจ้ารับมาคำชะโนดไปคำชะโนด
ครับ
ให้ข้าเจ้าสองสามสี่
ครับ
สี่หกแปดพอดอกสองสามสี่
โอ
อ้อกเลขลอตเตอรี่
ครับ ครับผม อืม
ชุบเดชโอ้เอาเปรียบเขาตลอด <laughs>
<laughs> ครับผม
เอาเปรียบเขาตลอด
ครับ
พาเที่ยวโอ้ยไปเบิด
ไปวัดบ่ปู่
ฮะ
ไปวัดทุ่งหม่องบ่ปู่
ไปพุ่นฮอดพุ่น
อืม
คันแม่นสิเล่นนับอีหลีหั่น มันมีสองสามหม่องอยู่
ครับ
เก่ง จบเนี่ย
ครับผม
พวกภูมิให้แต่ว่า ทีนี้บ่อนนั้นบ่อนโคกลาดนี่พาเขาเจ้าไป
อืม
ให้ไปสร้างเราญาติบ่ได้อยู่แต่ว่า
ครับ
ผู้จักคนซื้อผู้เราบักหินชื่อมัน
ครับผม
มันเคยมา ศึกษาอยู่ เพีย เพราะว่าทางสร้างทางมาเขาเจ้า
อืม ครับ
มาศึกษาโอ้ยหลายร้อยปี
โอ
เลย้พอมัน ศึกษาเป็นหินอยู่เอาไว้
โอ้ ถึกสาบเป็นหินบ่ปู่
ผู้แล้วไปแก้สาบอกไม่ได้กลับบ้านกลับบ้านก่อนไปพ่ออยู่พุ่นไป
อืม
พ่อมันให้เลขอะขากหลาย แปรกับลูกแยกกันให้เขาฮอดทอกโต
ครับ
โอ้ดู สามโตนี่ถือประจำเลย แต่ว่าเดี๋ยว้นี้เขาเจ้าพระพระสุใบเขาเจ้าไปเฮ็ดดีแล้วก็จี
โอ
พอดีดอก
ครับ
โคกลาดเนี่ยก็ส่งให้ใกล้ๆ
โอ้
โคกลาดส่งให้
อืม
ไปสร้างด้วยแล้วไปเริ่มสร้างว่าเจ้าก็ได้ศาลา ได้กุฏิ
อืม อืม
แต่พุทธรูป ผูกใจเรื่องว่าจะไปสร้างให้ดีเถอะ ป่าที่พระองค์เรื่องปัจจุบันนั้น
ครับ
ก็เจ้าพระองค์เรียกประค่าใบ
อืม
ให้เท่าเดิม มาตัดไปกับโลกไปเรื่อยขายแปลงกัน
อืม
ใบดูเพื่อเราดีจ่อย ไอ้ตัวเพื่ออยู่แทนมันเจ้าก็ได้สร้างบางแย่บางโตได้บอกบอกกล้าไปใกล้กับเจ้าดอก
<laughs> ครับ ครับผม
ไปเด็กก็ย่างบ้านอ่าพันดอน
อืม อืม
พอดอกก็ให้ไข่กับอยู่แต่ว่าถ้าบอกแกเมื่อใดพอยายเสียนเหียน เสียนเหียนฟ้าแดดรู้จักอยู่เนาะ
ว่า
เอาอำเภอหนองหานโอ้จะหนองหานกูว่าเนี่ย
ครับครับครับ ครับผมครับ
นั่นแหละ เสียนเหียนฟ้าแดด สูงยาน
อืม
พอกระหันกะ ว่าจะแบงจะแบงเนี่ยมันจะพอกล้าไปก็เจ้าก็เจ้าหรอก ไปสร้างพระพุทธรูปว่าดวงหนึ่งบอกง่าย
อืม
สร้างพระสร้างเราก็ได้ดี
ครับ
แต่ยาย แม่ธรณีชื่อว่า ศิริบาล
โอ้ครับผม
แม่ศิริบาล
นะครับตัวเลขของปูมือนี่นาะครับเนาะ อ่าเมื่อกี้นี่กสิมีตั้งแต่หกศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็สามสามเก้าสองแปดนะครับเด้อปูเลยว่าอันเป็นเลขล่างเด้อสองแปดนี่ว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับพ่อไสวก็เลยไปเขียนให้กลับเพื่อให้เพิ่นแน่ว่าสั่นครับ เอฟ ซี พ่อไสวก็มากลับให้นะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติไว้เพียงส่ำนี้ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไสวจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาเนาะครับเนาะให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยุติไปเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อ่าสวัสดีครับผม